งานเข้าคดีพลิก คนบนเรือมีหนาวแน่ หมอพรทิพย์เผยหลักฐานสำคัญ ในรายการดราม่าวันนี้กับหัวข้อประเด็นลุ้นผลชันสูตรรอบสองหวังได้แค่ไหน ช่วยคลี่คลายคดีแตงโมด้านพิธีกรตะนารากรติยายน ได้สัมภาษณ์หมอพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผ่านวิดีโอคอลซึ่งมีประเด็นสำคัญหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับผลชันสูตรแตงโมรอบสองซึ่งหมอพรทิพย์ได้บอกว่ารีบเลยไม่ได้อธิบายชี้แจงในงานแถลงข่าว คุณหมอนิติเวชตำรวจได้ทำการทดสอบว่าที่แผ่นอนามัย ว่ามีคราบปัสสาวะไหมด้วยการตรวจหายูเรียมันก็ไม่ได้เจอซึ่งจากหลักฐานดังกล่าวก็พอสรุปในเบื้องต้นได้ว่าแตงโมอาจไม่ได้ไปฉี่ที่ท้ายเรือตามที่แก๊งบนเรือสปีดโบ๊ทกล่าวอ้างแต่อย่างใด ด้านผลชันสูตรแตงโมรอบสองในเบื้องต้นนั้นที่ทางหมอพรทิพย์ได้แถลงเปิดเผยไปเรียบร้อยแล้วโดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ได้ชี้แจงไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาว่า หมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เห็นศพครั้งแรกลูกตาปกติถ้ามีความเปลี่ยนแปลงหลังจมน้ำภาพที่มีการเผยแพร่เป็นภาพในรถอยู่ระหว่างขึ้นจากน้ำแล้วหนังศีรษะไม่มีรอยช้ำศีรษะไม่มีบาดแผลฟันอยู่ครบครอบฟันหลุดลักษณะน่าจะมาจากการจัดฟัน ส่วนสมองต้องดูภาพจากสถาบันนิติเวชซึ่งหมอสถาบันนิติเวชตรวจละเอียดครบถ้วนส่วนที่มีคนห่วงเรื่องถูกรัดคอจากภาพถ่ายตาไม่มีจุดแดงไม่มีลักษณะถูกบีบรัดก่อนตายแผลที่ขามีลักษณะเฉพาะต้องให้พนักงานสอบสวนคุยกับแพทย์นิติเวชว่าน่าจะเกิดจากอะไร ด้านกระเพาะปัสสาวะดูจากรูปถ่ายที่สถาบันนิติเวชถ่ายชัดเจนว่ากระเพาะปัสสาวะไม่ได้เต็มแต่บอกไม่ได้ชัดเจนเพราะเน่ามันไม่ได้คลี่คลายทุกอย่างแต่อย่างน้อยเพื่อให้สังคมเชื่อมั่นเพราะภาพถ่ายการชันสูตรรอบแรกทำได้สมบูรณ์พร้อมกันนี้หมอพรทิพย์ได้ชมตรวจรอบแรกทำได้ยอดเยี่ยมมากค่าสรุปผลภายในสองสัปดาห์โดยพูดไม่มีใครบังคับสถาบันนิติเวชตรวจละเอียดและครบถ้วนประเด็นแรกคือฟันอยู่ครบอาจมีสิ่งที่หายไป ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องบาดเจ็บเช่นการครอบฟัน สองคือศีรษะไม่มีบาดแผลและเรื่องมีการรัดคอหรือบีบคอ จากภาพถ่ายแรกจะพบว่าตาไม่มีจุดเลือดออก คือไม่มีลักษณะของการขาดอากาศ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ร้อยตรีธนกฤษ จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมทีมแพทย์ รวมไปถึงเต๊ะ สัตวัฒน์ เศรษฐกร ตัวแทนของครอบครัว ไปร่วมสังเกตการณ์ในรวมแถลงข่าวการชันสูตรร่างของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ในการชันสูตรครั้งที่สองโดยเต๊ะ สัตวัฒน์ เศรษฐกร ได้เปิดเผยว่า ในส่วนของครอบครัวแตงโมทั้งสองฝั่ง ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะทางฝ่ายคุณพ่อได้ประสานกับอาจารย์ธงชัย ว่าจะหาใครสักคนมาสังเกตการณ์ ซึ่งตนก็ได้รับหน้าที่นั้นให้เข้าร่วมสังเกตการณ์หาคำตอบต่างๆ ที่เป็นเนื้อหาหลักเป็นทางตามที่คุณหมอได้ชี้แจง ถามว่าพอใจไหมกับผลการตรวจสอบในจุดที่ตนสามารถเข้าไปได้ และได้รับทราบข้อมูลคิดว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับแตงโม ซึ่งหลังจากนี้จะมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ซึ่งตนเป็นพี่น้องคริสเตียนที่มาร่วมเป็นพยาน ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ดังนั้นสิ่งที่ตนนำไปบอกจะเล่าทุกสิ่งที่ตนเห็น ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนหรือสว และที่ปรึกษาและผู้ร่วมสังเกตการณ์ชันสูตรผ่าศพได้เปิดเผยว่าในวันนี้ทุกอย่างยังไม่คลี่คลาย แต่ในจุดที่หลายคนคาใจเช่น ฟัน ก็ได้มีการตรวจสอบแล้ว ก็ให้เชื่อมั่น เพราะชันสูตรรอบแรกทำไว้ได้สมบูรณ์มาก เป็นรายงานที่สมบูรณ์ ด้านร้อยตรีธนกฤษได้เปิดเผยว่าในส่วนของตาเปิดกับตาปิดนั้นสามารถตอบได้แล้ว ตาปิดสนิทได้ดี ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนั้นเช่นฟัน ได้ตรวจใหม่ครั้งก็ครบถ้วนถูกต้อง ในส่วนของข้อสงสัยไฟไหม้ที่หน้าอกมีการนำชิ้นเนื้อไปตรวจ ซึ่งจะต้องรอผลทางแลบต้องใช้เวลา ในวันนี้จึงบอกได้ในบางมุมที่บอกได้ และยังมีในส่วนของทางคดีก็ยังไม่สามารถบอกได้ พันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุล ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ได้กล่าวว่าขอให้ไว้วางใจ คณะทำงานชุดนี้ที่มาจากหลายสถาบัน เพราะมีความตั้งใจอย่างมากในการทำงาน ในเบื้องต้น การเปลี่ยนแปลงหลังการเสียชีวิตจะมีช่วงเวลาขนย้ายศพไปโรงพักสองชั่วโมง ซึ่งเวลาดังกล่าวสามารถทำให้ศพมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ ซึ่งในส่วนข้อสงสัยเราได้ดำเนินการตรวจสอบทุกประเด็น สำหรับเรื่องทันตกรรม แพทย์ได้ดูแล้วไม่มีหัก แต่จะมีบางส่วนที่ต้องไปดูประวัติย้อนหลัง หากเราได้ประวัติย้อนหลังก็มีข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น และการชันสูตรครั้งสองจะมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ เนื้อเยื่อไม่เหมือนเดิม วันนี้เราได้ดำเนินการเต็มความสามารถ ผมมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปแล้วจะได้คำตอบที่ชัดเจน ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวี วัยวุฒิ รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมได้กล่าวว่าปัจจุบันการผ่าชันสูตรพลิกศพไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม เราจะมีมาตรฐานในการตรวจเดียวกัน คำตอบก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ยอมรับว่าการผ่าครั้งที่สองจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ จึงไม่ดีเท่าการผ่าในครั้งแรก แต่จะตอบในส่วนปัญหาที่มีข้อสงสัย ขณะที่ทันตแพทย์หญิงกล่าวว่า วันนี้มาทำการตรวจเนื่องจากมีข้อสงสัยในเรื่องของฟัน ไม่พบฟันแตกหักหรือหลุดร่วงออกไป มีแต่หายไปก่อนการเสียชีวิตจากการจัดฟัน หมายความว่าถ้านับจำนวนฟันจะไม่ครบ สามสิบสอง ซี่ แต่ยืนยันว่าไม่มีช่องโหว่ใดๆ ฟันเรียงตัวดี โดยทางคุณหมอพรทิพย์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ในส่วนของครอบฟันยังไม่สมบูรณ์ อาจจะกำลังทำฟันอยู่ เรื่องนี้ไม่เป็นประเด็นสำคัญทางคดี ส่วนในเรื่องของการเผาศพหลังจากนี้ แนะนำให้ชะลอไว้ก่อน เพราะอยากให้มีการจำลองแผลว่าเกิดจากอะไร แต่จะชะลอนานเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน หลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน เมื่อถามว่าคิดอย่างไรที่โซเชียลเชื่อไทยมากกว่าคุณหมอ คุณหมอพรทิพย์กล่าวว่าเรื่องนี้ขออย่าตำหนิไทย เพราะเขาก็รักแตงโม